ความเชื่ออันงมงาย เมื่อเราเริ่มเฒ่าชะแลแก่ชรา สายตาเริ่มมัว หูเริ่มตึง ผมร่วงต้องใส่ฟันปลอม ขาหมดเรี่ยวแรง มือสั่นเป็นครั้งคราว แต่ก็มีส่วนหนึ่งในร่างกายของเราที่จะดูแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆปี นั่นก็คือปากที่แสนจะช่างพูดของเรา ดังนั้นพลเมืองน้ำท่วมทุ่งทั้งหลายจะมีคุณสมบัติเช่นนักการเมืองเมื่ออายุมากขึ้น หลายศตวรรษมาแล้ว พระราชาองค์หนึ่งประสบปัญหาเรื่องคณะเสนาบดีที่ชอบเถียงกันมากจนไม่สามารถหาข้อสรุปอะไรได้เลย พวกเขายึดถือธรรมเนียมการเมืองเก่าแก่ดั้งเดิมที่สุด ที่แต่ละคนจะยืนยันว่าเขาเท่านั้นที่ถูก ขณะที่คนอื่นๆนั้นผิดหมด อย่างไรก็ตาม เมื่อพระราชาเจ้าความคิดจากงานเฉลิมฉลองโอกาสพิเศษขึ้น เสนาบดีทุกคนก็พร้อมใจกันหยุดงานเพื่อที่จะไปร่วมงานฉลองนั้น งานเฉลิมฉลองนั้นจัดขึ้นอย่างน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจในสนามกีฬาแห่งหนึ่ง มีทั้งการร้องรำทำเพลง เต้นระบำรำฟ้อน กายกรรม ตัวตลก ดนตรี และอื่นๆอีกมากมาย ในฉากสุดท้ายต่อหน้าฝูงชนจำนวนมาก และแน่นอนว่าบรรดาเสนาบดีทั้งหลายย่อมจับจดที่นั่งที่ดีที่สุด องค์พระราชาเองก็พาช้างหลวงเข้ามาอยู่ตรงกลางสนาม ตามมาด้วยชายตาบอดเจ็ดคน ซึ่งเป็นที่รู้กันทั่วเมืองว่าตาบอดมาแต่กำเนิด และไม่รู้ว่าช้างคืออะไร พระราชาจับมือชายตาคนตาบอดคนแรก ช่วยให้เขาสัมผัสงวงช้างและบอกเขาว่านี่คือช้าง แล้วพระองค์ก็ทรงช่วยชายคนที่สองให้สัมผัสงาช้าง คนที่สามสัมผัสที่หู คนที่สี่สัมผัสที่หัว คนที่ห้าสัมผัสลำตัว คนที่หกสัมผัสขา คนที่เจ็ดสัมผัสหาง โดยบอกทุกๆคนว่านี่คือช้าง หลังจากนั้นพระองค์ก็กลับมาที่ชายตาบอดคนแรก และขอให้เขาเล่าให้ฟังว่าช้างคืออะไร ชายคนตาบอดคนแรกที่ได้สัมผัสงวงช้างกล่าวว่า ผมได้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้ว ผมมั่นใจ 100% ว่าช้างเป็นชื่อของงูเหลือมพันธุ์ใดพันธุ์หนึ่ง เหลวไหลสิ้นดี ชายคนตาบอดคนที่สองที่ได้สัมผัสงาช้าง ร้องอุทาน ช้างน่ะแข็งกว่าที่จะเป็นงูได้ ความจริงแล้วผมก็ไม่เคยผิดเสียด้วย มันเป็นคันไถของชาวนา อย่าบ้องน่า คนที่สาม คนชายตาบอดคนที่สามได้สัมผัสหูช้าง ส่งเสียงเย้ยขึ้นมาทันที ช้างเป็นพัดที่ทำมาจากใบตาลต่างหาก ชายตาบอดคนที่สี่ได้สัมผัสส่วนหัว หัวเราะเยาะขึ้นมาแล้วกล่าวว่า เจ้าพวกปัญญาอ่อนไร้ความสามารถเอ้ย มันชัดๆ อยู่แล้วว่า ช้างน่ะคือตุ่มน้ำใหญ่ๆ ต่างหาก Impossible เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ชายคนตาบอดคนที่ห้าได้สัมผัสลำตัว ส่งเสียงเกรี้ยวกราดออกมาว่า ช้างน่ะคือหินก้อนเบ้อเริ่มเทิ่ม ปะโถเอ้ย ชายคนที่หกได้สัมผัสส่วนขาก็ตะโกนขึ้นมาว่า ช้างน่ะคือลำต้นไม้ต่างหาก นี่พวกเจ้าไม่มีสติทั้งหลาย ชายคนสุดท้ายที่ได้สัมผัสส่วนหางส่งเสียงเหยียดหยามออกมา เราจะบอกพวกเจ้าให้ว่า ช้างน่ะจริงๆ แล้วมันคืออะไร มันก็คือแส้ปัดแมลงธรรมดาธรรมดานี่เอง ฉันรู้ ฉันสัมผัสโดยตรงเลยล่ะ เหลวไหล มันเป็นงู ไม่ใช่เป็นตุ่ม ไม่มีทางเป็น แล้วบรรดาชายตาบอดเหล่านั้นก็เริ่มถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน จนกลายเป็นการตะโกนแผดเสียงที่ทั้งดังและไม่จบสิ้น เขาพ่นคำสบประมาทต่างๆ ใส่กันเท่านั้นยังไม่พอ ยังแถมรัวกำปั้นใส่กันอีกด้วย แม้ว่าชายคนตาบอดเหล่านั้นจะไม่ค่อยแน่ใจนักว่าเขากำลังต่อยอยู่กับใคร แต่มันไม่สำคัญหรอกในสภาวะการทะเลาะเบาะแว้งอย่างดุดันนั้น เขากำลังต่อสู้เพื่อหลักการ เพื่อความถูกต้อง และเพื่อบูชาความจริง แต่ว่ามันเป็นความจริงที่แต่ละบุคคลเท่านั้น ขณะที่ทหารของพระราชากำลังแยกผู้วิวาทตาบอดที่ฟกช้ำดำเขียวไปหมดออกจากกัน ฝูงชนที่อยู่ในสนามกีฬาก็ต่างพากันหัวเราะเยาะ บรรดาเสนาบดีซึ่งบัดนี้เงียบกริบ และมีสีหน้าอับอายทุกคนในที่นั้นเป็นอย่างดีว่า พระราชาต้องการที่จะสอนบทเรียนอะไร พวกเราแต่ละคนอาจจะรู้เพียงแค่บางส่วนของเรื่องราวทั้งหมดที่ประกอบกันเป็นความจริง หากเรายึดมั่นถือมั่นในความรู้อันจำกัดของเราว่ามันเป็นความจริงอันสมบูรณ์ เราก็จะเหมือนกับชายตาบอดที่ได้สัมผัสแต่ละส่วนใดส่วนหนึ่งของช้าง และด่วนสรุปว่าประสบการณ์เพียงแค่เศษเสี้ยวของเขานั้นเป็นความจริงอันประเสริฐ เป็นความจริงอันสมบูรณ์ ส่วนคนอื่นๆ นอกนั้นผิดหมด แทนการเชื่ออย่างมืดบอดนั้น เราน่าจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ลองนึกถึงผลที่จะเกิดขึ้น หากชายคนตาบอดทั้งเจ็ดแทนที่จะคัดค้านไม่เห็นด้วยกับข้อมูลของเขา กลับเชื่อมประสบการณ์ของเขาเข้าด้วยกัน เขาก็คงจะสรุปได้ว่าช้างคืออะไรบางอย่างที่มีลักษณะเหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ ตั้งอยู่บนลำต้นที่มั่นคงและแข็งแรงสี่ต้น มีแส้ปัดแมลงที่อยู่ด้านหลัง ส่วนด้านหน้าเป็นเหมือนตุ่มน้ำขนาดใหญ่ ที่ด้านข้างทั้งสองมีพัดใบตาล มีรถไถ มีคันไถอยู่สองด้ามชี้ลงเบื้องล่าง และมีงูหลามตัวยาวอยู่ตรงกลาง นับได้ว่าเป็นการบรรยายถึงช้างสักตัวที่ไม่เลวนัก สำหรับผู้ที่ยังไงยังไงก็ไม่มีโอกาสได้เห็นช้างตัวจริง